ดอก ต้นทองอุไร สีเหลืองสด ปลูกง่าย ต้านทานโรคและแมลง แล้วที่สำคัญก็คือ โตเร็วได้ดูดอกเร็ว จากเพาะจากเมล็ดก็ไม่ไม่กี่เดือนก็ได้ดูดอกแล้ว สีสดใสเหมาะประดับริมรั้วริมบ้าน ก็ ยังไงล่ะ ความที่เขาเลี้ยงดูง่าย สีสันสดใส สีเหลืองสดสว่าง เหมาะที่จะปลูกประดับรั้วบ้านรั้ววัด มัน ยังไงล่ะ มันสบายตา มันสดชื่น แล้วก็ เห็นดอกเขามีเรื่อยๆ ก็เริ่มเป็นที่นิยม เอ่อ ธรรมชาติของดอกไม้เนาะ สีเหลือง สีแดง สีขาว เอ่อ เทคนิคการแต่งสวน การจัดสวน เอ่อ สีเหลืองมันก็สดชื่นสบายตา มันก็เป็นที่ที่นิยมของ ประชาชนทั่วไป เอ่อ ปัจจุบันนี้ก็เริ่มมีขาย ในหลายๆที่ ไม้ประดับ เอ่อ มันไม่ใช่ไม้จัดแจกัน มันเป็นไม้ประดับรั้ว เพราะฉะนั้น เอ่อ เหมาะสำหรับไว้ เอ่อ แต่งรีสอร์ท แต่งรอบๆบ้าน ให้ความสดชื่นเบิกบาน ก็ ไอ้ตัวดอกใกล้ๆอ่ะ มดชอบ น่าจะมีน้ำหวานเยอะ แล้วก็น่าจะมีน้ำหวานไว้ เลี้ยงผึ้งได้ ได้ดี จัดว่าเป็นไม้ดอก เอ่อ ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่ง จากต้นเนี้ยทดลองปลูกไม่กี่เดือน ได้เมล็ดมาไม่กี่เดือน เพาะเบี้ยเล็กๆมาไม่กี่เดือน ก็มี ดอกให้เชยชม ในเวลาไม่นานนักไม่กี่เดือนก็ได้เชยชม สีเขียว สี เหลืองของใบ ใบเขาหยักๆดอกเขาก็ ในความที่ดอกเป็นช่อเป็นพวง ดอกก็ไล่กันมาติดๆ แล้วออกดอกดก มันก็เลยเป็นพืชที่ เหมาะสำหรับเป็นพืชประดับสวน ประดับรีสอร์ท ประดับสำนักงาน ประดับบ้าน มัน ไม่ต้องการการดูแลเอาใจใส่มาก ค่อนข้างจะทน และณปัจจุบันนี้ยังไม่ค่อยเจอโรคและแมลงของเขา ดอก เอ่อ ก้านดอกก็ บอบบางเล็กๆ ในความที่เขาออกดอกเป็นพวงก็ สีสันสดใส ช่วย เอ่อ เวลา เดินเข้าตึกเข้าสำนักงานมาเจอสี สีสดๆของเขาก็ อืม มันสดชื่นสบายตา ใน ในความที่เขาเลี้ยงดูง่าย แล้วดอก ดอกไม่ ไม่เล็กเกินไป ไม่ใหญ่เกินไป มันก็ ความที่เขาเป็นไม้พุ่ม แล้วเขาก็เวลาที่เขาปลิวลมปลิวลมเนี่ยมันก็ดู ดูดูสะบัดลมดู สดชื่นแจ่มใสมากกว่าที่จะมีแต่ตึกอย่างเดียว ฝากไว้ ใครยังไม่มีดอกไม้สีเหลืองลอง ชมดู